กินบ่ได้
กินได้
มันเป็นขนม
ที่นี่เขากินอย่างนี้
จริงเหรอ ผมไม่ได้ขอ ผมไม่ได้ขอ
แล้วเพิ่งใส่น้ำปลาไปด้วย
มันต้องลอง
ผมก็ไม่ได้ขอเจ้า
เป็นไงครับ
ดีจริง
นั่น
ลองดูดิ โอ้ย แค่นี้ก็เอาละ
โอ้ย โอ้ย ปาดโถ ปลาย่างบายเวีย
ผักสด
ศุกลวัฒน์
ครับผม
ไหนซิมให้เพิ่มมันดู ได้ปะ
ขออนุญาตใช้มือนะ
เออดี
บ้านเรา
บ้านนะ เป็นไงครับ
โอ้
มาทานวะ
โอ้โสภา
โสภา เออเอา โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด อยู่ดีน้ำอุ่นวะอ๋อโทษทีจานผมเยี่ยว
ไปก่อน
โอ้ sorry